สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงโดยภาพรวมค่ะ ก็จะเป็นการมองระยะยาวเลยนะคะ ซึ่งข้อดีของการดูแบบระยะยาวแบบนี้ จะทำให้คุณวางแผนชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวทำอะไร รู้ว่าจะต้องรับมือกับเรื่องใด รู้ว่าจะต้องระมัดระวังในเรื่องใดนั่นเองค่ะ การดูโดยภาพรวมเราก็จะเริ่มตั้งแต่ณเวลานี้ ยาวไปจนถึงช่วงเดือนมีนาคม ปี 2566 กันเลยนะคะ นั่นก็คือระยะการโคจรของดาวพระเสาร์นั่นเองค่ะ ซึ่งมีรอบวงการโคจรประมาณ 2 ปีกว่านะคะ การดูดวงโดยภาพรวมนั้นสมัยจะยึดดาวใหญ่ๆเป็นหลักค่ะ นั่นก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระพฤหัส และดาวพระราหู และในคิวนี้นะคะ ก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้ว ว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าดวงชะตาตั้งแต่เวลานี้จนยาวไปถึงเดือนมีนาคม ปี 2566 นั้นจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ สมัยขอพูดถึงช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษก่อนเลยนะคะ จริงๆแล้วชาวลัคนาราศีเมษมีดาวมฤตยูอยู่ในราศีเมษตั้งแต่ปี 2559 ยาวมาเลยนะ เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีเมษคะในช่วงที่ผ่านมานะ 2-3 ปี 3-4 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยค่อนข้างหนักหน่วงเลยค่ะ บางคนเจอปัญหาทางด้านการงาน การเงิน และความรักเลยก็มีเช่นเดียวกันนะ และหลายๆคนอยากจะทราบว่าแล้วดาวมฤตยูตอนนี้ยกย้ายออกไปหรือยัง คำตอบคือยังนะคะ ดาวมฤตยูยังอยู่ในราศีเมษยาวไปจนถึงปี 2566 กันเลยทีเดียวค่ะ แต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีเมษนั่นก็คือดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวบาปพระเคราะห์ดาวใหญ่ และเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณ ได้โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี อยู่ยาวแบบนี้ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2566 กันเลยทีเดียวนะคะ และในช่วงเดือนเมษายน ดาวพระเสาร์จะมีการโคจรเป็นปกติ ประกอบกับในช่วงเดือนมีนาคมปีนี้เลยนะคะ ปี 2564 นี้เลย ดาวพระพฤหัสก็จะมีการโคจรเดินหน้าเป็นปกติ แล้วการที่ดาวพระเสาร์และดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรเดินหน้าเป็นปกติตรงนี้ จะช่วยบั่นทอนความเป็นลบของดาวมฤตยูให้น้อยลงค่ะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ได้ยินแล้วว่าดาวมฤตยูจะอยู่กับคุณไปจนถึงปี 2566 นั้น คุณไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ตั้งแต่ที่ดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์โคจรเดินหน้าเป็นปกติ จะช่วยบั่นทอนความเป็นลบของดาวมฤตยูให้น้อยลงไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษคะ จังหวะนี้คือจังหวะที่ตัวคุณย่อมเจอกับการเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันจะนำพาคุณไปสู่จุดที่ดีมากยิ่งขึ้น นั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะ และในช่วงต้นปี 2564 นี้ ดาวพระอังคารได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะในปี 2564 นี้ทั้งปี อย่างที่ทราบกันดีเลยนะว่าดาวพระอังคารมีการโคจรเดินหน้าเป็นปกติ โคจรเป็นจังหวะจะโคน เพราะฉะนั้นการที่ดาวเจ้าเนื้อเจ้าตัวโคจรเป็นปกติดีแบบนี้ หมายความว่าเจ้าตัวเจ้าลัคนาคุณจะมีความกระตือรือร้น คุณจะมีชีวิตที่มันขยับไปข้างหน้า ชีวิตที่มันเคลื่อนไปข้างหน้าเป็นเหมือนรถยนต์นะคะ รถยนต์ที่มันขับแล้วมันไม่มีหยุดมันไม่มีพัก ประมาณนั้นเลยนะ ชาวลัคนาราศีเมษถือว่าดีมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณจะมีเกณฑ์ขยับไปข้างหน้ามากขึ้น เช่นเดียวกันค่ะชาวลัคนาราศีเมษคะอยากจะให้คุณทราบอย่างนี้ค่ะว่า ดวงชะตาของคุณนั้นเป็นองค์เกณฑ์ในภพการงาน เพราะฉะนั้นชาวเมษท่านใดที่อยู่ว่างอยู่เฉยอยู่นิ่ง ชีวิตคุณจะไม่เจอกับการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าท่านใดขยันมีความขมักเขม้นในการทำงาน ลุยในการทำงาน ปรับเปลี่ยน ปรับปรุง แก้ไขพัฒนาในเรื่องของงานของตัวเองนะคะ ชีวิตคุณจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ในปี 2564 นี้เป็นจังหวะที่มีทั้งดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนกัมมะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นปีจนถึงเดือนมีนาคม และกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่มาอยู่ในเรือนกัมมะด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือช่วงเดือนกันยายนปี 2564 นั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคะคุณจะต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องเจอกับการโยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องของการงานอย่างชัดเจนค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการปรับเปลี่ยนมันจะเป็นเกณฑ์ที่รุ่งขึ้นเลยนะ ดวงคุณมันมาแบบนั้นแล้วนะคะ รุ่งขึ้นอย่างแน่นอนถ้าเจอกับการปรับเปลี่ยนหรือพัฒนา แต่ถ้าชาวลัคนาราศีเมษคุณไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลย มันจะเกิดผลดีกับคุณได้อย่างไร ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษมาอยากจะให้คุณรู้เลย ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณ มาอยู่ในเรือนกัมมะแบบนี้ 2 ปีกว่านี้นะคะ ใช้เวลาตรงนี้เลยนะคะ ใช้เวลาตรงนี้เลยในการที่จะขมักเขม้น ในการที่จะลุย ในการที่จะลงมือทำและการที่ดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนกัมมะ 2 ปีกว่า พอหลังจาก 2 ปีหมายถึงครบ 2 ปีกว่าแล้วเนี่ย ดาวพระเสาร์จะย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกุม ราศีกุมมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ เป็นดาวเจ้าบ้าน และดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูถือเป็นดาวดวงเดียวกัน นั่นหมายความว่าตัวคุณเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ปี 2564 ยาวไปถึง 5 ปีด้วยกันค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษขอให้คุณรู้อย่างนี้เลย และขอให้คุณวางแผนชีวิตตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการงานไว้เลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ จังหวะคุณมาดีจริงๆ ถ้าใครจับงานถูก ถ้าใครจับธุรกิจถูกทางเรียกได้ว่ารวยไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวนะคะ แต่มันจะไม่ได้ฟลุกนะ มันจะชัดเจนว่าจะต้องเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานค่ะ จะไม่ได้เป็นการรวยแบบฟลุกฟลุกไม่ใช่นะคะ มันจะมาจากการงาน คุณจับธุรกิจถูกทาง คุณเปลี่ยนงาน คุณโยกย้ายตำแหน่ง คุณได้เงินเดือนเพิ่มมากขึ้น คุณพัฒนางานของตัวเอง คุณปรับใหม่ คุณเปลี่ยนใหม่ คุณพัฒนาองค์กร ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ทำงานเอกสาร ทำงานออฟฟิศแล้วคิดว่าไม่มีโอกาสในการโยกย้าย ไม่มีโอกาสในการปรับปรุง อย่างน้อยที่คุณทำได้นั่นก็คือ การจัดห้องทำงานใหม่ การจัดโต๊ะทำงานใหม่ เปลี่ยนบริบทรอบข้างใหม่ รอบๆตัวคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นการเสริมดวงเป็นเคล็ดลับในการเสริมดวงเช่นเดียวกัน เพราะว่าดวงชะตาคุณมันต้องมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานใน 2 ปีกว่านี้ถ้าเกิดว่าคุณเฮงนะคะ คุณจะเฮงยาวไปจนถึง 5 ปีเลยทีเดียวค่ะสำหรับในเรื่องของการงานสมัยต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูที่เรื่องการเงินบ้างนะ ในเรื่องการเงินมีดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนการเงินค่ะ ดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนกระดุมพระตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน 2563 ซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งนี้ยาวไปประมาณ 1 ปีกว่านะคะ หมายถึงอะไรที่ดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้ ดาวพระราหูมาจากเรือนลาภะค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เงินนะคะ อาจจะต้องใช้เงินลงทุน อาจจะต้องใช้เงินแก้ปัญหา อาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างมาก อาจจะมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ แต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าอย่างไรก็ตามดาวพระราหูมาจากเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีเกณฑ์ได้เงินจากโชคจากลาภ คุณจะมีโชคในเรื่องของการเงิน คุณจะมีคนสนับสนุนเกื้อหนุนคุณ ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีเมษติดขัด ก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย คุณจะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินของคุณได้ ใครติดขัดอยู่ ใครมีปัญหาอยู่ จะเจอกับทางออก ใครที่ไม่ได้ติดขัด ใครที่ไม่ได้เจอปัญหา การเงินก็จะขยับดีขึ้น เป็นแบบนี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะ เรียกได้ว่าไม่น่าห่วงนะคะ บางคนบอกว่า ดาวพระราหูมาอยู่ในการเงินนั่นหมายถึงดาวพระราหูล้วงทรัพย์ หมายถึงราหูล้วงทรัพย์ คุณไม่ต้องกังวลในจุดนี้ค่ะ การที่ดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนการเงิน มันเป็นไปได้หลายรูปแบบ นั่นหมายความว่าได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค นั่นหมายความว่ามีภาระหนี้สินเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าได้ไปกู้ธนาคาร ได้เกิดหนี้เกิดสิน แต่สามารถนำเงินมาหมุนมาจับจ่ายใช้สอย มาหมุนเวียนในธุรกิจ มาหมุนเวียนในกิจการงานค้าของคุณ ให้มันเจริญก้าวหน้าขึ้นไปได้ และไม่สามารถมีใครมาล้วงทรัพย์จากกระเป๋าคุณได้ ถ้าคุณวางแผนการเงินเป็น นั่นเองขอให้จำแบบนี้ได้เลยนะคะ การที่มีดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนกระดุมพระไม่ได้หมายความว่าจะมาล้วงออกเพียงอย่างเดียวค่ะ หมายความว่าคุณมีมากและก็มีรายจ่ายมาก ได้เงินมามาก อาจจะมีเกณฑ์จ่ายไป ได้เงินเข้ามาอาจจะมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายออกไป แต่อย่างไรก็ตามรายรับมันมีเข้ามาอยู่แล้ว เพราะดาวพระราหูมาจากไหน มาจากเรือนลาภะนั่นเองค่ะ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษมีกำลังใจ ฮึดสู้ต่อไปวางแผนได้เลย นี่ถ้าพูดไปนะ ความเป็นเกษตราธิบดีของดาวพระเสาร์ไม่ได้อยู่แค่2ปีกว่าอย่างที่สมัยบอกไปนะคะ เหมือนกับประมาณว่าอยู่ยาวถึง5ปีเลย เพราะหลังจากนั้นดาวพระเสาร์มาอยู่ในเรือนของราศีกุมมาอยู่ในเรือนของดาวพระราหูอีก ตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ คุณลองคิดดูนะ ชาวลัคนาราศีเมษ ดาวพระเสาร์เนี่ย การที่ได้มาอยู่ในเรือนของดาวพระราหู ดาวพระเสาร์และดาวพระราหู ถือเป็นดาวดวงเดียวกัน นั่นหมายความว่าคุณเฮงยาวไปถึง 5 ปี มีโอกาสรวยได้จนถึงปี 2568 69 กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษขอให้คุณฮึดสู้ฮึดลุยต่ออย่าท้อแท้อย่าหมดกำลังใจนะคะ ต่อมานะในช่วงนี้นะคะชาวลัคนาราศีเมษหมายถึงในช่วง2ปีกว่านี้นะคะนอกจากชาวเมษจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานเกิดขึ้นแล้วยังมีเกณฑ์ได้ข้องเกี่ยวกับอสังหาทรัพย์สินครอบครัวนะคะใน2ปีนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับความไว้วางใจจากครอบครัวคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเข้ามาครอบครองเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่สมัยบอกไปว่าชาวลัคนาราศีเมษเจอปัญหามารอบด้านจริงๆเลยนะคะบางคนมีปัญหากับญาติพี่น้องบางคนมีปัญหากับคนในครอบครัวหรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนฝูงไม่ได้รับความไว้วางใจคุยอะไรไปก็โดนขัดเสนออะไรไปความคิดก็ไม่เห็นดีเห็นงามด้วยครอบครัวนะคะไม่เห็นดีเห็นงามด้วยเพื่อนฝูงไม่เห็นดีเห็นงามด้วยเพื่อนร่วมหุ้นคู่ค้าคู่สัญญาไม่ค่อยโอเคกับคุณเท่าไหร่แต่ใน2ปีนี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาและครอบครัวมันขยับดีขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษคะอยากจะให้คุณมองภาพกว้างๆไว้เลยว่าความคิดความเห็นอะไรที่คุณจะมีออกมาในช่วงนี้คุณจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะได้ความรักความอบอุ่นจากครอบครัวเข้ามาด้วยมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นคนที่ร่วมงานกับคุณคนที่เป็นคู่ค้าคู่สัญญากับคุณเห็นดีเห็นชอบกับความคิดความอ่านของคุณทำงานกันเป็นทีมมีความสัมพันธ์กันดีมากยิ่งขึ้นอาจจะแต่ก่อนเหม็นขี้หน้ากันต้องขอบอกตรงๆแบบนี้อาจจะแต่ก่อนนะคะเหม็นขี้หน้ากับเพื่อนร่วมทีมคนนี้มากเลยแต่พอหลังจากนี้มันเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้มันปรองดองกันดีมากขึ้นมันมีเกณฑ์ขยับดีขึ้นนั่นเองค่ะทุกด้านเลยนะไม่ใช่แค่กับญาติพี่น้องนะหมายถึงกับเพื่อนฝูงด้วยประมาณนี้นะใน2ปีกว่านี้จะมีคนเห็นคุณค่าในตัวคุณค่ะนะกลับมาดีมี feedback กลับมาดีมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะ ดาวพระพฤหัสบ้างนะคะสิ่งที่สมายอยากจะบอกนั่นก็คือดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองเป็นดาวแห่งความดีเป็นดาวแห่งคุณธรรมจะอยู่ในราศีมังกรจนถึงวันที่ 28 มีนาคมพอ 29 มีนาคมดาวพระพฤหัสก็จะย้ายไปอยู่ที่ราศีกุมพอในช่วงเดือนกันยายนในปี 2564 ดาวพระพฤหัสก็จะกลับมาอยู่ที่ราศีมังกรมาอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์อีกครั้งนะคะนั่นหมายความว่าอะไรคุณดูการไปกันมาของดวงดาวค่ะในช่วงต้นปี 2564 ดาวพระพฤหัสอยู่ในเรือนการงานร่วมกับดาวพระเสาร์ และพอหลังจาก 29 มีนาคมดาวพระพฤหัสออกจากดาวพระเสาร์ไปแล้วและพอกันยายนดาวพระพฤหัสกลับมายังเรือนการงานอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่า ต้นปี ปลายปี ยังไงก็ตามดาวพระพฤหัสยังอยู่ในเรือนกัมมะ งานคุณจะเจอกับงานที่ดี งานคุณจะมีเกณฑ์ที่ได้ติดต่อประสานงานกับองค์กรใหญ่ๆ งานคุณจะมีการปรับเปลี่ยน งานคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง งานคุณจะมีการพัฒนาที่มันดีมากยิ่งขึ้น นั่นเองค่ะ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษได้เรียนรู้และวางแผนจุดตรงนี้ให้ดีเลยนะ ดาวพระเสาร์อยู่ยาวไปจนถึงมีนาคม 2566 การงานคุณมีความมั่นคงมากขึ้นอย่างแน่นอน คุณจะเจองานที่ชอบ คุณจะเจองานที่มันลงตัว และต้องเป็นชาวลัคนาราศีเมษที่ไม่นอนอยู่นิ่งอยู่เฉย ต้องเป็นคนที่ขวนขวายหาโอกาส หาช่องทางให้กับตัวเองด้วยนะ ถึงจะประสบความสำเร็จได้นะ จะต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นสมายขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีเมษมีชีวิตที่ดีค่ะ ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ ขอให้ประสบพบเจอกับสิ่งที่ดี รวยเฮงปังกันทั่วหน้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ